ตกใจตอนแรกก็นึกว่าคนแต่ว่าเขาเหมือนโผล่หน้าออกมานิดนึงแล้วก็โผล่หน้าเข้าไปเขาก็เลยบอกมาคำเดียวเลยว่าจะให้พูดตอนนี้หรือว่าจะให้พูดพรุ่งนี้ตอนเจอกัน ก็คือเริ่มเรื่องเลยผมมาเที่ยวฮ่องกงก็คือเริ่มจากฝั่งเซ็นทรัลแล้วก็เป็นฝั่งเกาลูนเราก็จะเรียงการพักแบบว่าสามวันโรงแรมนี้สามวันโรงแรมถัดไปและอีกสามวันเป็นโรงโรงแรมที่สามคือโรงแรมที่เกิดเหตุมันพอดีมันฝนตกทั้งวันเลยพอดีเหนื่อยแล้วแบบรีบก็เลยตามหาตึกก็เป็นตึกตามที่เอ่อ booking อะครับตึกอีกตึกหนึ่งที่เป็นตึกใหม่ก็คือเข้ามาเช็คอินปกติแล้วก็ยื่นพาสปอร์ตทุกอย่างโอเคหมดแต่ว่าเป็นเจ้าของห้องเป็นคนรับ เขาก็บอกให้อ่านรายละเอียดที่เป็นแบบประกาศแบบด่วนแบบค่อนข้างที่แบบซีเรียสเลยว่าที่เราจะต้องไปอยู่คือชั้นห้าของอีกตึกหนึ่งก็เอ๊ะในใจแล้วว่าเฮ้ยทำไมเป็นอีกตึกหนึ่งเพราะว่าเราจองเป็นเป็นที่อยู่ของตึกนี้ชั้นเก้ามันเป็นชั้นที่แบบโอเคตามแบบตามที่เรา booking มาเลยแล้วทีนี้ผมก็อ่านมันก็เป็นแบบว่าค่อนข้างงง เห็นสภาพโรงแรมก็เลยถ่ายวิดีโอเก็บไว้ก็จะเป็นตามระเบียงก็จะเป็นแบบที่ตากผ้าของเขาก็จะมีชุดอินเดียแล้วก็พวกรูปปั้น ไม่มั่นใจว่าเป็นรูปปั้นอะไรตัวเล็กๆตุ๊กตาเล็กๆครับเต็มหน้าห้องเลยแล้วมันมันค่อนข้างสกปรก ก็ไม่เป็นไรเพราะเราก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเราจองแบบว่าก็ราคาค่อนข้างถูกกว่าโรงแรมเอ่อทั่วทั่วไปอยู่นิดนึงครับสภาพเข้าห้องไปโอเคเลยครับสะอาดเป็นเหมือนแบบข้างในเป็น renovate แต่ว่าคือข้างนอกก็คือเก่ากว่าตึกตึกสาทรบ้านอ่าที่กรุงเทพอะครับเพราะตรงนี้มันจะเป็นดำเหมือนมีเขม่าวควันตามผนังเหมือนคราบดำๆแบบตึกมันไม่มีสีเลยคือมันจะเป็นตึกแบบว่าสีปูนแล้วก็สีแบบตะไคร่น้ำอะไรอย่างเงี้ยครับเข้าไปในโรงแรมก็โอเคดูดีทุกอย่างก็พักได้เลย ก็ให้ขึ้นไป ลิฟต์ชั้นหนึ่งถึงชั้นเจ็ดเป็นลิฟต์เสียใช้ไม่ได้ต้องขึ้นไปชั้นแปดจากชั้นแปดก็เลยต้องต้องเดินลงมาชั้นห้าก็เอที่สองก็เป็นพนักงานฟิลิปปินส์สองคนพาไปขึ้นห้องครับก็จะเป็นชั้นแปดแล้วก็เดินลงมาชั้นเจ็ดชั้นหกชั้นห้าจะเป็นโรงแรมก็เข้าไปปกติผมง่วงนอนมากก็เลยเข้าอาบน้ำแล้วก็นอน ไปทานข้าวแล้วกลับมาช่วงดึกเริ่มแบบไม่ไม่ไม่โอเคตรงที่ต้องขึ้นลิฟต์คนเดียวแล้วมันเป็นต้องขึ้นไปชั้นแปดแต่ว่าตอนนั้นยังไม่กลัวครับยังไม่เกิดเหตุก็คือยังไม่กลัวก็เลยขึ้นไปชั้นแปดแล้วเดินลงมาชั้นเจ็ดชั้นเจ็ดจะลงไปชั้นหกสายตาข้างซ้ายก็เหลือบไปเห็นช่องเข้าไปตรงห้องพักด้านในครับแล้วก็เจอผู้หญิงหน้าแขกจมูกปากเงี้ยดำหมดเลยครับแล้วเราก็ตกใจตอนแรกก็นึกว่าคนแต่ว่าเขาเหมือนโผล่หน้าออกมานิดนึงแล้วก็โผล่หน้าเข้าไปไงครับโผล่มาแล้วแลบลิ้น แล้วจมูกปากขอบปากครับเป็นสีดำหมดเลยตอนที่เขาโผล่ออกมาแล้วแลบลิ้นแล้วเอาหัวมุดเข้าไปที่ประตูเหมือนเดิมอะครับความรู้สึกเราเนาะแบบว่ามันเหมือนแบบว่ามันมามันมันตามเราอะข้างหลังนี่คือเย็นแบบขนแขนมันแบบว่า มันผื่นขึ้นเลยอะครับหลังจากนั้นก็ตอนที่นั่งในห้องคือไม่เข้าห้องน้ำเลยห้องน้ำกับห้องนอนก็คือติดกันแต่ว่าไม่กล้าเข้าเลยไม่อาบน้ำเลยมันไม่อยากให้เกิดเสียงเลยครับมันต้องเจอกับตัวเองอะเพราะว่ามันอธิบายไม่ถูกเหมือนกันปิดไฟก็ไม่ได้เพราะว่ามันจะให้รู้สึกความรู้สึกแบบว่า เขามองเราเปิดไฟแล้วเราก็มองไปรอบๆห้องตลอดตั้งแต่เที่ยงคืนถึงหกโมงเช้าจนได้ยินเสียงคนเหมือนเหมือนคนเข้าไปทำงานแล้วก็ยังเออโอเคโล่งก็ยังไม่ได้ออกจากข้างนอกออกมาจากห้องอยู่ดีก็ยังต้องนั่งรอให้เพื่อนมารับตอนเช้าครับ มีคนมาบอกว่าไม่ใช่น่าจะเป็นคนบ้าน่าจะเป็นคนตอนที่เราออกมาเราก็เลยพิสูจน์ว่า มันมีคนอยู่ไหมมันเป็นห้องที่ไม่มีคนอยู่เพราะมันเป็นกรงเหล็กแล้วก็ถังดับเพลิงเกลื่อนเต็มพื้นเลยมันเป็นไปไม่ได้ว่าจะมีคนอยู่ แล้วก็ตามตามหน้าต่างนอกห้องมันก็จะเป็นควันแบบเหมือนเขม่าวควันที่มันระบายออกมาจากภายในห้องอะครับ เขาก็เลยบอกมาคำเดียวเลยว่าจะให้พูดตอนนี้หรือว่าจะให้พูดพรุ่งนี้ตอนเจอกันตอนเรากลัวแล้วเราอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรเงี้ยครับก็เลยบอกว่าพูดมาตอนนี้เลยเขาก็เลยบอกว่าตึกนี้เป็นตึกที่เพิ่งโดนไฟไหม้ครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วก็มีคนตายแล้วที่สำคัญก็คือระบบอัคคีภัยเขาก็ยังไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลยเขาเหมือนเขาแค่ล้างข้างล่างแต่ว่าเขายังไม่ซ่อมไม่อะไรเลยนะครับตามข่าวที่ตายที่ในตึกอะครับห้าคนแต่ว่าสามสิบกว่าคนที่ไปโรงพยาบาลนะไม่รู้ว่ามีคนตายเพิ่มหรือว่ายังไงก่อนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันชั้นหนึ่งไม่เยอะชั้นสองชั้นสามชั้นสี่เงี้ยครับมันจะไม่เยอะยังไม่คิดแล้วภายในห้องก็ยังไม่เก็บเศษหน้าต่างเศษเหล็กอะไรเงี้ยก็ยังแบบหล่นระเนระนาดถังดับเพลิงก็กองกองเต็มพื้นอยู่เลยตรงลิฟต์เขาก็แค่แบบล้อมๆไว้ว่าปิดใช้ไม่ได้เขาก็ยังไม่ได้มาซ่อมครับผ่านมาประมาณสิบ สิบกว่าวันแล้วนะเขายังอาจจะยังแบบว่าพิสูจน์หลักฐานอะไรต่างๆอยู่มั้งผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันถ้าเป็นเหตุเกิดเพลิงไหม้เนาะเขาก็ต้องเขาต้องตำรวจเขาต้องเข้าพื้นที่ก่อนแล้วปิดใช่ไหมอันนี้คือเขาปิดแค่สองวันเขาก็ให้อยู่ปกติเลยเพราะว่าคนอยู่เยอะมาก ซึ่งเขาเหมือนเหมือนเขารับผิดชอบว่าโรงแรมเขาเต็มเขาเลยให้เราย้ายอยู่ในตึกที่เป็นเป็นไฟไหม้อะครับก็คือย้ายจากอีกตึกตึกที่เกิดเหตุมาอีกตึกนึงซึ่งอยู่ตรงข้ามกันก็เปิดหน้าต่างไปก็เห็นแต่ว่าก็ยังดีกว่าเพราะว่ามันใช้ลิฟต์ได้ปกติห้องสะอาดแล้วก็ทางเดินอะไรเงี้ยมันก็โอเคครับ